สวัสดีค่ะ ขอบคุณ เอ็ม ซี สุด love ของดิฉันนะคะโค้ชไหมค่ะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ในนี้กี่ท่านแล้วเอ่ยนะคะ โอ้โห ยี่สิบหก ท่านนะคะ ที่จะร่วมนะคะ ในการก้าวเดินนะคะ ไปรับหลักแสนหลักล้านด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ไหนคะ ในห้องนี้ใครยังไม่รู้จักดิฉันบ้างคะ อ่า ถ้าใครรู้จักแล้วนะคะ กดหนึ่งมาให้ดิฉันหน่อยค่ะเพื่อนๆนะคะ จะได้รู้ว่าใครที่ยังไม่รู้จักนะคะ โอ้โห เรารู้จักกันแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ดีใจเพราะว่าฟังคลิปเสียงดิฉันทุกวันใช่ไหมคะ โอ้โห สุดยอดนะคะ สุดยอดมากๆนะคะ งั้นก็ไม่ต้องแนะนำตัวเองแล้วใช่ไหมคะ รู้จักกันหมดแล้วนะคะ อ่า ค่ะ ก็ เมื่อสักครู่นะคะ เราได้ฟังนะคะ ระบบ สามสามหนึ่ง จากโค้ชแนทมาแล้ว ดิฉันในฐานะที่เป็นคุณแม่ค่ะ อ่า ก็ต้องอยากจะบอกเพื่อนๆนะคะว่าคิดยังไงถึงพาลูกเข้าสู่ธุรกิจนี้นะคะ ธุรกิจนี้มันเปลี่ยนแปลงชีวิตดิฉันค่ะ และมันเปลี่ยนแปลงลูกของดิฉันด้วย มันอยู่ที่ว่าวันนี้เราเข้าใจธุรกิจเครือข่ายกันยังไง สำหรับดิฉันนะคะ ถ้ามองย้อนกลับไป ดิฉันลาออกจากราชการปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะ แล้วก็ตัดสินใจที่จะเอาตัวเองนะคะ เข้าสู่ธุรกิจเครือข่าย สิ่งที่ดิฉันมองเห็นในธุรกิจเครือข่ายก็คือเวลานะคะ ที่ฉันอยากได้มากเลยนะคะอ่า แล้วก็ตามมานะคะ คืออยากมีอิสรภาพทางด้านเวลา เงินเนี่ยคืออันดับที่สองที่ดิฉันต้องการ เพราะตอนรับราชการเนี่ยเงินเดือนก็ก็พอประมาณระดับหนึ่งหลายหมื่นละนะคะอ่าแต่ต้องการอิสรภาพทางด้านเวลา แต่พอดิฉันนะคะ มาถามตัวเองว่าอิสรภาพทางด้านการเงินจากเงินเดือนประจำเนี่ยมันจริงหรืออ่าก็ได้คำตอบว่าไม่จริงค่ะเพื่อนๆ มันดูเหมือนจะมั่นคงนะคะ แต่ไม่ได้ใช้ชีวิตแบบไลฟ์สไตล์นะ ขนาดเงินเดือนตอนนั้นก็หลากหลายหมื่นแล้วนะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็คือถามตัวเองว่าเราจะต้องทำงานไปอย่างนี้ตลอดชีวิตเหรอ จนถึงหกสิบเลยเหรอเงี้ย แล้วถามว่ามันก็ไม่ได้อิสรภาพทางด้านการเงิน แล้วก็กลับมาดูอีกนะคะว่า เอ๊ะ เขาบอกว่าธุรกิจอะไรนะที่มันจะสามารถให้ทั้งเวลาแล้วก็เงินนะคะ ถ้าเรามีสองสิ่งนี้นะคะ สุขภาพเราตามมาแน่นอนใช่ไหมคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นดิฉันก็มาค้นพบที่ธุรกิจเครือข่าย หลายๆคนนะคะที่ตัดสินใจเข้าสู่ธุรกิจเครือข่าย โดยอาจจะมองภาพต่างจากดิฉันนะคะอ่าดิฉันน่ะตัดสินใจลาออกจากราชการ แล้วเอาตัวเองเข้าสู่ธุรกิจเครือข่าย ดิฉันมองทำความเข้าใจมันก่อนค่ะเพื่อนๆ ก็คือการเรียนรู้นะคะ ว่าธุรกิจอะมันคือมันคือวิธีการยังไงเหรอ ถึงจะสามารถให้ทั้งสามอย่างกับเราได้คือเวลาเงินสุขภาพใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นดิฉันก็เอาตัวเองอะค่ะ เข้าสู่ธุรกิจเครือข่าย โดยที่เรียนรู้และศึกษาก่อนนะคะ เพื่อนๆให้เข้าใจภาพที่ดิฉันเห็น วันที่ดิฉันตัดสินใจลงมือทำในการที่จะชวนคนเข้าสู่ธุรกิจเครือข่ายนะคะดิฉันดิฉันอยากจะแบ่งปันเพื่อนๆว่าวันนี้เพื่อนๆลองมองและคิดตามดิฉันนะคะอ่าว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่เราเป็นผู้ประกอบการนะคะเพื่อนๆนะคะ ผู้ประกอบการเหมือนเพื่อนๆมองภาพเจ้าของห้างใช่ไหมคะเวลาเพื่อนๆน่ะฟังว่าเขาไปชวนเพื่อนๆน่ะทำธุรกิจเครือข่ายเขาก็จะบอกว่าอ่าคือเอาสินค้าไปแนะนำเพื่อนๆใช่ไหมคะแต่สำหรับดิฉันนะคะดิฉันมองภาพว่าวันนี้ดิฉันลาออกจากราชการจะให้ดิฉันนะคะมาทำธุรกิจเครือข่ายเหมือนที่คนอื่นๆทำมันก็คงไม่ใช่ดิฉันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจากความรู้ที่ดิฉันศึกษามันเนี่ย มันตอบโจทย์นะคะถ้าวันนี้ดิฉันลาออกแล้วมาทำธุรกิจเครือข่ายแบบผู้ประกอบการค่ะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆนะคะจะสังเกตเห็นนะคะเวลาเขาเขามาแชร์หรือมา motivate เขาก็จะบอกเราว่าวันนี้มันเป็นการเปลี่ยนเปลี่ยนที่ใช้ย้ายที่ซื้อเปลี่ยนค่าใช้จ่ายให้เกิดเป็นรายรับจริงนะคะเพื่อนๆแต่เวลาเราฟังเราเราคิดภาพไม่เหมือนกันใช่ไหมคะบางคนก็คิดภาพว่าอ๋อฉันต้องไปขายผงซักฟอกเหรอฉันต้องไปขายยาสีฟันเหรออะไรเงี้ยแต่สำหรับดิฉันดิฉันมองว่าดิฉันจะมาเป็นเจ้าของห้างค่ะเพื่อนๆนะคะอ่า การเป็นเจ้าของห้างในธุรกิจเครือข่ายธุรกิจเครือข่ายเป็นธุรกิจที่ผลิตสินค้าที่เราใช้ในชีวิตประจำวันค่ะเพื่อนๆนะคะแต่ถ้าวันนี้เรามองว่าเราเป็นคนขายของมันจะต่างจากจากที่ดิฉันมองนะคะดิฉันมองแบบเจ้าเป็นเจ้าของห้างเห็นไหมคะว่าการมุมมองของการ การทำธุรกิจแตกต่างกันละนะคะซึ่งวันนี้ในเหตุผลที่ดิฉันเข้าใจในธุรกิจเครือข่ายก็คือการเป็นผู้ประกอบการการเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะถ้าเราจะเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยนะคะ ท่านเคยเห็นไหมคะว่าวันนี้เจ้าสัวธนินนะคะอ่าท่านสร้างระบบเอาง่ายๆไปทุกหัวมุมเมืองจะต้องเจอเซเว่นอีเลฟเว่นใช่ไหมคะเพื่อนๆนั่นแหละค่ะเจ้าของระบบที่แท้จริง ไม่รู้อยู่ตรงไหนเพื่อนๆคงไม่เคยเห็นเจ้าสัวมานั่งเก็บเงินเซเว่นไหนบ้างใช่ไหมคะอ่า วันนี้ดิฉันก็เลยได้แนวคิดจากที่เจ้าสัวสร้างระบบเซเว่นนะคะดิฉันก็พยายามที่จะค้นหาระบบของการทำงานนะคะในเมื่อวันนี้เราเป็นผู้ประกอบการเราเป็นคน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเพื่อนๆธุรกิจเครือข่ายจะอยู่ในช่องของ Business Owner คือธุรกิจขนาดใหญ่ค่ะเพื่อนๆนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เพื่อนๆลองลองมองภาพนะคะว่าวันหนึ่งนะคะจากหนึ่งวันนะคะท่านใช้สินค้าต่างๆที่อุปโภคบริโภคเนี่ยเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะคะคือสินค้ามันใช้แล้วหมดไปจากวันเป็นเดือนเป็นปีเป็นสิบปีนะคะเพื่อนๆนะคะไม่ว่าจะเป็นสบู่ผงซักฟอกยาสีฟันอาหารเสริมที่เรากินนะคะ อ่าเงินตรงนั้นมันไปอยู่ที่ไหนคะเพื่อนๆเราต้องควักซื้อทุกเดือนทุกเดือนใช่ไหมคะแต่เราไม่ได้อะไรกลับคืนมาเราได้ใช้ไงเพื่อนๆแต่ดิฉันกลับมุมมองของผู้ประกอบการว่าถ้าวันนี้นะคะธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเขาสามารถที่จะแบ่งจ่ายผลตอบแทนซึ่งให้กับเครือข่ายของเรานะคะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เรามองเห็นภาพเริ่มชัดขึ้นแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆเห็นไหมคะว่า ถ้าวันนี้นะคะเรามีผลลัพธ์จากธุรกิจเครือข่าย หลักล้านคือร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะอ่าแต่ถ้าวันนี้มันลดลงเป็นห้าสิบเปอร์เซ็นต์คือทำบ้างไม่ทำบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือลดลงอ่าเป็นสิบเปอร์เซ็นต์มันก็จะลดหลั่นตามนั้นห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะประมาณห้าแสนบาทถูกไหมคะ